หนึ่งในคำถามที่เราเจอบ่อยมากๆนะคะ ก็คือตอนนี้ทำเป็น Influencer YouTuber full time เลยไหมนะคะ แต่ว่าจะบอกว่ามันตอบยากมากๆ เพราะว่าเราทำหลายงานมากๆนะคะ แล้วก็งาน Influencer YouTuber จริงๆก็เป็นแบบ 70-80% ของชีวิตทำงานเราตอนนี้นะคะ คือทำหลากหลายหน้าที่มากๆ คือการที่ทำงาน Influencer เนี่ยมันมีทั้งแบบทำหลายแพลตฟอร์มเนาะ YouTube IG Facebook TikTok ต่างๆ แล้วก็จะมีการไปออกงานเรียนรู้ในบทบาทต่างๆอะไรอย่างเงี้ย คือเรารู้สึกว่าเป็นงานที่น่าสนใจแล้วเรายังสนุกอยู่มากๆเลยนะคะ แต่ว่าในชีวิตเราก็ยังมีงานส่วนอื่นๆด้วยเนาะที่อาจจะแบบไม่ได้พูดถึงในวิดีโอนี้ แต่ว่าวันนี้จะเป็น one day vlog นะคะ ที่จะพาไปทำงานด้วยกันเลย เพราะว่าวันนี้เรามีไปถ่าย2โลด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันที่พิเศษมาก เพราะว่าวันนี้เราจะลองมีคนขับรถ1วัน เพราะว่าจริงๆการทำงานของเราอะเราจะขับรถเองนะ แต่ว่าช่วงนี้คือยุ่งมากๆ คือเดินทาง2ทริปติดนะคะทำให้เรารู้สึกว่าทุกนาทีมีค่า วันนี้เราก็เลยจะใช้เวลาทำงานนะในรถด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันดีกว่าว่าเฮ้ยการมีคนขับรถมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไป บ้านรกซะยิ่งกระไร โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเอาของขึ้นรถกันอย่างที่บอกวันนี้คือมีถ่าย2ที่นะ มันจะแบบของเยอะๆนิดนึง เพราะว่าตอนบ่ายเรามีคลิป interview กับโค้ชออมที่จะมาแบบแนะนำเรื่องบุคลิกภาพ ถ้าคลิป on แล้วเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ตรงมุม เปิดหลังให้หน่อยจ้า กว้างมาก ใส่รองเท้า2คู่ โอเค ไปค่ะ วันนี้เรามีพี่เอกช่วยเราขับรถแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทั่วเมืองกับ Toyota Camry นะคะ จะนั่งหลัง ไปเลยค่ะ สบายจริงๆ ตอนนี้เราก็อยู่ทางด่วนกันแล้วนะคะ จริงๆวันนี้เราจะไปแถวบางซื่อลาดพร้าวแล้วเราก็จะตามสไตล์เลยความ productive คือรวบหลายๆอย่างใน location ใกล้เคียงนะคะ ไปทำในวันเดียวกัน ก็คืออย่างแรกที่เราต้องทำวันนี้ก็คือเราจะไป scout location กันเป็นโลที่เราคิดว่าเราจะถ่ายในอนาคตนะ แต่อยากจะมาดูก่อนว่า feel เป็นยังไงจะได้แบบเสนองานถูก แล้วก็เดี๋ยวจะไปคุยงานกินข้าวกันที่คาเฟ่ที่เราชอบนะคะ แถวนั้น แล้วก็งานสุดท้ายก็คือมี interview กับโค้ชออม ซึ่งแบบเราแอบคุยกันมานานแล้วนะคะ แต่ว่าครั้งนี้จะได้ทำสักทีนะคะกับคลิป collab ใครที่แบบสนใจเรื่องการแต่งตัวเรื่องการอัปเกรดบุคลิกด้วยการแต่งตัวห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ พูดไปก็ขอวางเครื่องดื่มก่อน อันนี้ก็เป็นอาหารเช้าอย่างเร่งรีบนะคะ เป็นเมนูที่ชอบอยู่ช่วงนี้กับเมนูถั่วปั่นธัญพืชปั่นนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบถั่วประมาณ 5 ชนิดผสมกับงาดำนะคะ อันนี้ไม่ได้ทำเองนะซื้อเอา นี่จะบอกว่าตัวนี้คือดีมากอะนอกจากฟังก์ชันแบบมีที่แบบ cup holder ต่างๆแล้วนะ คือข้างหลังเนี่ยยังสามารถ control เองได้หมดเลยนะคะ กับ Toyota Camry คือแบบกดมาปุ๊บ เราสามารถ control พวกอุณหภูมิรถความหนาวความเย็นลมใดๆนะคะ
สามารถกดเลือกเพลงปรับ volume ปรับเอนเบาะที่นั่งให้สบายทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ
ไม่ต้องเป็นคนขับก็สามารถ control ทุกอย่างได้จากด้านหลัง คือแบบสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ หนึ่งในความยากของงานอินฟลูเรารู้สึกว่าเราจะต้องมีไอเดียมีข้อมูลพร้อมเสมอ คือไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ไอเดียในหัว หรือว่าจะเป็น location ที่แบบเรารู้จักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันคือการเอาทุกอย่างในสมองของเรามาประกอบกัน เพื่อทำให้งานวิดีโอหรือว่างานภาพนิ่งเนาะออกมาน่าสนใจมากที่สุด ถามว่าถ้าจะทำแบบแค่ผิวเผินได้ไหม <laughs> ไม่ต้องทำขนาดนี้ได้ไหมก็ได้ แต่ถ้าถามว่าเราอยากทำให้มันดีไหม อยากให้ทำให้มัน outstanding เราก็ต้องแบบใส่พลังงานเยอะหน่อยนะคะ ก็เอาจริงๆเราว่ามันแล้วแต่สไตล์ส่วนบุคคลนั่นแหละ แต่ว่าเราเป็นคนที่แบบชอบสร้างคลังข้อมูลให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบข้อมูล location ใหม่ๆ ข้อมูลไอเดียคอนเทนต์ใหม่ๆ เพลงใหม่ๆอะไรเงี้ยมีทุกอย่างอยู่ในหัวอยู่แล้ว หรือว่าใน cloud แบบออนไลน์อะไรของเราที่เราจัดเก็บข้อมูลอะคือมีข้อมูลพร้อมไว้เลยเพื่อที่จะดึงเอามาใช้ในวันที่เราต้องการจริงๆ เพราะว่าจะบอกว่าวันที่งานมันเข้ามาบางทีเราคิดไม่ออกเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเรามีที่เก็บข้อมูลอยู่แล้ว แล้วเราสามารถดึงมันมาใช้ได้เลย มันจะเป็นอะไรที่ทำให้การทำคอนเทนต์ง่ายมากๆเนาะสำหรับคนที่แบบสนใจการมาทำงานคอนเทนต์แล้วรู้สึกว่าแบบไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไร ไม่รู้ว่าจะคิดไอเดียคอนเทนต์มาจากไหน อันนี้คือวิธีของเรา เราก็จะเก็บไว้เลย เวลาเราคิดไม่ออกรู้สึกตันๆ เราก็จะไปดึงมาใช้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็น trick ง่ายๆเนาะสำหรับคนที่แบบสนใจมาทำงานคอนเทนต์ค่ะ สวยอยู่ คือโลมันจะดูเหมือนแบบ feel ยานอวกาศนิดนึงแล้วว่ามันเหมาะกับงานแบบเทคโนโลยีเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นแบบงานแฟชั่น ก็ค่อนข้างตอบโจทย์กับคอนเทนต์ที่เรากำลังคิดอยู่นะคะ ก็ใครที่แบบชอบอยากมาถ่ายรูปมาทำคอนเทนต์นะ ก็มาได้ที่สถานีกลางบางซื่อ อันนี้จะอยู่ที่ประตู1นะคะ ก็แสงดีอะแสงดีแล้วก็แบบเป็นโลที่แบบสวยอยู่นะคะ ถือว่า scout ผ่านติ้งติ้ง เดี๋ยวเรา ไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่า วันนี้น้องเลขามาด้วยค่ะ <laughs> วิ่งหลบกล้องไปแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งคุยงานกัน แถวนี้แหละเป็น location ที่เราไปบ่อยนะ คือจริงๆกินร้านนี้มานานแล้วค่ะ แล้วก็เราว่าร้านมันแบบสงบดีอาหารก็อร่อยนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Blue Tamp ก่อนที่เราจะไป interview บ่ายนี้ค่ะ ไปจ้า location ช่วงบ่าย ลมตีแน่เลย ท้องอิ่มแล้วทำงานต่อได้นะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะเดี๋ยวเรามีไปถ่ายงานที่สตูกันนะคะบ่ายนี้ ก็อยากพูดถึงการทำงานของอินฟลูเนาะเพราะว่าหลายคนแบบถามเข้ามาว่าเอ้ยทำงานเป็นยังไงทำ full time แล้วแบบมันเสี่ยงไหมเรื่องรายได้เป็นยังไงของเราอะเรารู้สึกว่ามารับงานอินฟลูเยอะขึ้นตอนที่รู้สึกว่าสามารถบริหารความรู้สึกได้ระดับหนึ่ง แล้วก็บริหารรายได้ตัวเองได้ด้วย คือบางทีมันมีความแบบ nature ของฟรีแลนซ์เนาะมันแบบมีความไม่สม่ำเสมอ แต่เราก็ต้องบริหารจัดการให้ได้อย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าส่วนตัวเราทำได้ค่อนข้างดีแล้ว ก็เลยมาให้เวลากับตรงนี้มากขึ้น ฉะนั้นการที่เรามารับงานอินฟลูมากขึ้นก็แปลว่าอะไร เราใช้ชีวิตอยู่ในรถค่อนข้างเยอะนะคะ คือปกติแล้วอะก็จะขับรถเอง แต่คือเรารู้สึกว่ารถเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆในการทำงาน คืออย่าง Toyota Camry เองเนี่ยเราว่าจุดเด่นของรุ่นนี้เลยด้วยก็คือแบบ space คือภายในค่อนข้างที่จะนั่งสบายนะคะ แล้วก็ space กว้างมาก
ตัว Foldable Headrest พนักพิงศีรษะเบาะหน้าเขาพับปรับได้ถึง 3 ระดับนะคะ ช่วยให้ผู้โดยสารด้านหลังมองเห็นทางข้างหน้าได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องยนต์ของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร Hybrid Dynamic Force ที่ใช้ทั้ง 2 พลังมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร Dynamic Force ทำงานร่วมกันอัตโนมัติ ซึ่งเขาจะให้การตอบสนองเต็มกำลังเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือตอบโจทย์เมืองร้อนแบบเมืองไทยนะ ก็คือนี่เลย ม่านบังแดด คือนอกจากจะบังแดดได้แล้วอะเรารู้สึกว่าคือให้ความส่วนตัวมากๆเลยสำหรับคนที่รู้สึกว่าเอ้ยบางทีรถติดในกรุงเทพแล้วแบบคนมองเข้ามาอะไรเงี้ยสามารถดึงปิดได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงข้างหลังก็สามารถกดตรงนี้ได้เหมือนกันแค่กดปุ่มเฉดคือทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความเป็นส่วนตัวในห้องด้านหลัง แล้วก็ทุกอย่างมัน control ง่ายมากด้วยตัว panel ตรงนี้หมดเลยเนาะคือเราว่าตอบโจทย์หลายไลฟ์สไตล์เนาะเป็นรถที่ขับนุ่ม แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งก็คือประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ กองเราวันนี้ถ่ายไปแล้ว2คลิปนะคะของทาง YouTube
สองคลิปแน่น
วันนี้อยู่กับคุณออมนะ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ของมนทาง YouTube นะคะ แล้วก็มีของคุณออมทาง IG ด้วยให้คุณออมฝากหน่อย
ๆใช่ค่ะ ฝากก็ใน IG นะคะ ช่อง coach_om ค่ะ ก็ไปตามในนั้นได้ ก็จะมีเรื่องการแต่งตัว การพัฒนาตัวเอง แล้วก็จะมีคลิปของคุณมนต์ด้วย
คอนเทนต์เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเทคนิคการแต่งตัว แล้วก็แบบว่าทำยังไงให้มั่นใจกันนะคะ ฝากติดตามด้วย ดีใจมากที่ไม่ต้องขับรถเองวันนี้ เหนื่อยสุดๆ ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานั่งรถกลับบ้านกันไปเคลียร์บัญชีต่อที่บ้านนะคะ แต่ว่ามีพี่เอกช่วยขับรถวันนี้ บ๊ายบาย จบไปแล้วนะคะสำหรับวันที่ทำงานที่แบบ super productive เลยสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่มีความสปอร์ตพรีเมียมและ luxury ฟีเจอร์เยอะแต่ยังใช้งานง่าย สะดวกและตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์โดยเฉพาะสาวๆ นะคะ Toyota Camry ถือว่าตอบโจทย์แบบติ๊กถูกทุกข้อเลยค่ะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราจะแปะรายละเอียดเพิ่มเติมให้ใน description box ด้านล่างนะคะ